โอเคนะผมก็ยันตัวการแต่ชั่นอยู่ผมนายเป็นอยู่เกมที่มีชื่อว่า Warframe นะผมก็ครั้งนี้เรามาอยู่กับหน้าของการคราฟเจ้าสุนัขของเราหรือเจ้า Kubrow หรือเจ้าหมานั่นเองนะผมก็ มาครับวันนี้จะมาเล่นกับกาชาเล่นกับดวงอีกแล้วนะผมก็เรามีหมาหลายสายพันธุ์ให้ดูกันอันนี้คือตัวอย่างที่ผมมีนะผมจะเป็นเจ้า หมูนุ่มของเรานะผม เป็นหมาไซส์โอเมก้านะครับก็จะคือโอเมก้าในความหมายนี่คือจะส่วนสูงสูงสุดแล้วก็ขนาดตัวอ้วนสุดนะครับผมเออ เนี่ยฮะจะเป็นตระกูลนี้นะผม เราจะมาเปิดไข่สิบใบกันนะผมว่าเราจะออกมาเป็นอะไรนะผมอ่า แล้วก็แน่นอนนะว่าเราเลือกสายพันธุ์แล้วก็เลือก ลายด้วยนะผมซึ่งลายเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นลายเสือนะครับเห็นปะครับอันนี้คือเป็นลายเสือมองจางๆนะเอออันนี้ก็จะเป็นลาย ลายเสือเหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นรูปร่างผอมกระหร่องนะครับแต่ว่าเป็นลายโลตัสนะผมสังเกตได้จากบริเวณใบหน้านะครับผมจะเป็นลายโลตัสที่หัวนะครับราคาลายโลตัสกับตัวโอเมก้าก็จะราคาค่อนข้างสูงนะผมอันนี้คือวงการหมานะเอออันนี้แมวไม่เกี่ยวไม่นับนะครับ เราจะมาเล่นแค่หมาอันนี้จะเป็นหมาตระกูลสีแรนะผมสีแรนี่คือสีตั้งต้นมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับผมแดงๆดำๆอะไรพวกเนี้ยเออว่าจะเป็นตระกูลสีแรนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ไม่ใช่หมาแรอะไรแต่เก็บไว้เฉยมันตัวแรกที่ผมที่ผมทำมาเว้ยเออหมาดำ คล้ายๆพันธุ์หมาตำรวจเนาะโอเคมาครับเดี๋ยวเราจะเริ่มการฟักกันเนาะก็ขั้นแรกเลยเราต้องมีอ่า Incubator Power Core นะผมแล้วก็ไข่หมานะครับเราเรียกว่าไข่หมานะผมเพราะเป็นไข่ที่เอาทำ Kubrow นะครับผมแล้วก็พื้นที่ช่องว่าง ช่องว่างของ Stasis หนึ่งช่องนะผมแล้วก็ตามด้วยไม่ไม่เปิดใช้งานเพชรเอาไว้นะผมมาขั้นแรกเลยเดี๋ยวทำการ craft สิ่งนี้ก่อนนะผม อ่านี่ใช้อาร์กอนนะผม หาไปหาอาร์กอนแล้วก็ craft ได้เลยนะผมใช้เงินหนึ่งแสนเวลาแปดชั่วโมงนะผม ไปครับ เราจะทำการเริ่มใบแรกกันเลยนะผม ไป ใส่ imprint ได้จะใส่ drain ก็ได้ถ้าใส่ drain ก็กลายเป็นหมาแบบหมา infest นะผมเราจะใช้ random นะผมไปครับ และแน่นอนว่าเราจะ rush นะผม ฮึบ เพียงเท่านี้เราก็รอนะครับผม พอเสร็จแล้วออกมาดูหน้าตามันหน่อยครับ หน้าตาเป็นโอ้มาขาลายนะฮะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องการหรอกมันมาดูขนาดส่วนสูงและความอ้วนกันนะผมเราตั้งชื่อขึ้นมาว่าเจ้า หมู ต้มยำยะ แน่นอนตระกูลหมู แล้วก็เริ่มทำการทำให้มันโตได้เลยนะผม เรามาดูกันว่ามันจะกลายเป็นหมาที่ขนาดตัวขนาดไหนกันนะผมเราดูตอนนี้ไม่ได้นะผมคือตอนตัวเด็กเราดูได้แค่ ลายอย่างเดียว นะครับลายกับสีนะครับส่วนพอตอนส่วนเรื่องส่วนสูงแล้วก็ขนาดเราดูตรงนี้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อย ส่วนสูงปานกลางครับผมไม่ได้สูงสุดเอ้ยส่วนสูงเกือบสุด ขนาดความความผอมแห้งนี่ ติดลบเลย นะครับสายพันธุ์ลักซ่าด้วยย่อยฮะ โอเค ต่อมานะผมไข่หมดถามว่าไข่หมดทำยังไงไข่หมดไปฟาร์มได้นะครับแต่สำหรับเราคือตอนนี้เราจะทำการซื้อไข่นะผม อ่า เจ็ดใบนะผม อ่า โอเคต่อมา ฮึบ ต่อกันเลยนะครับ ลัช ออกมาเป็น มาดูดีกว่าสิบตัวจะมีอะไรดีๆบ้างนะผมเฮ้ย สีสวยใช้ได้อยู่ ลายล่ะขอดูลายหน่อยสิลายเสือนะครับหน้าตาคล้ายตัวหมาเก่าผมเลยว่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นเราจะต้องชื่อมันว่า เอ่อชื่ออะไรดีวะทุกทิกเออ ชื่อหมาไม่มีผลต่อการต่อการอะไรของมันนะผมไม่มีผลนะฮะ ตั้งก็เลิกเอาชัยหน่อยเว้ย หมาขนเงามากแต่มาดูก่อนว่าออกมาออกมาจะไซส์ไหนนะผม ฮึบ เรียบร้อย สูงสุดแน่เลย นี่ไงฮะ อันนี้คือขนาดสูงสุดนะครับผมสูงสุดแต่ว่าไม่อ้วนนะครับผม เอ่อสายพันธุ์ฮูลาสใช่ไหม ฮูลาสสูงสุด หรอน่าสนใจแฮะ แต่ก็ไม่อ้วนเนาะ คือส่วนสูงเนี่ยเราสามารถสุ่มใหม่ได้นะผมจากการเอา imprint ไปไปทำใหม่นะครับแต่ว่าเรื่อง ของความอ้วนเนี่ยเราจะทำไม่ได้นะผมฉะนั้นแล้วลายไม่สวย และ ส่วนความอ้วนไม่สุดนะผมเราทำการย่อยทิ้งนะครับ แน่นอนว่าไปต่อเรื่อยๆนะผม หมาพันธุ์ Infest จะไม่เหมือนกับหมาพันธุ์ธรรมดานะผมบอกไว้ก่อนนะฮะหมาพันธุ์ Infest จะเป็น หมาที่มีแค่ส่วนสูงนะครับผมเรื่องความผอมเรื่องอะไรไม่มีเรื่องพันธุ์เรื่องลายไม่มีเลยนะผมจะมีแค่ความสูงเท่านั้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะเอาหมา Infest ก็ดูลายดูส่วนสูงเอานะผม ว้าว สีสวยมากว่ะใช้ได้ อ่า Black Way อ่า นะตั้งชื่อมันเท่ๆหน่อยเผื่อจะออกมาดูดีกับเขาบ้าง ไปเลยลูก จงโตจงเติบใหญ่ จงกลายเป็นหมอเป็นทุยเป็นหมอเป็นหมาอย่างที่พ่อตั้งความหวังเอาไว้ มาโตลูกมา ฮึด หุจ้า อันนี้คือหมาผอมสุดและเตี้ยสุดนะฮะ เอ่อ ไม่มีอะไรดีเลยวะ เอากลับขึ้นมาเป็น สองหมื่นห้าพัน เครดิต นี่คือเอาไปย่อยทิ้งนะผมแปลได้ง่ายๆคือบดเป็นลูกชิ้นนะฮะ เออ มันก็ค่อนข้างเศร้าๆแหละ แต่ก็ต้องทำอะนะ ไปครับ รัชเรื่อยๆนะผม เราตั้งความหวังไว้ สิบ ตัว สิบ ตัวด้วยกัน เอ่อ ตัวนี้นะครับ ดูลายไม่ออกเลยครับ พูดจริงๆนะ เราตั้งชื่อมันว่า ฮูลาสอีกแล้วเหรอ ฮูลาลาลา หมาพันธุ์ฮูลาสออกมาประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบแล้วครับ ไม่รู้เพราะอะไร อืม เดี๋ยวตัวนี้ต้องเช็คลายนิดนึงนะผม มองลายไม่ออก รอรอรอก่อน รอมันก่อน โอ้โห โอ้โห ขอบคุณนะ ลายเสือจ้า ลายเสือไม่ว่ารูปร่างมัน อันนี้คือลักษณะของอาการหมาผอมสุดนะครับ เออ หมาลักษณะผอมสุดจะเป็นอย่างเงี้ยครับผม จะประมาณนี้ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ไปลูก ต่อไปเรื่อยๆครับผม สิบ สิบใบมันจะเกลือจริงๆเหรอวะ มันใช่ไหมเนี่ย ต่อต่อต่อ อือหือ ลายเกลื่อนมาเลยครับ โอ้โห หมู หมูเลยดีวะ หมูสไลด์เขียนเอาสเลเนี่ยสเล ช่างมันนะ เขียนหมูแล้วกันนะ หมูหมูหมูแล้วกันนะ เขียนหมูสไลด์ไม่ถูก <laughs> อย่างนี้ก็ได้วะ ไม่แน่นะ อาจจะมาเป็นตัวใหญ่ก็ได้ แต่หน้าตามันไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยสีมัน คือหมาเปลี่ยนสีได้ก็จริง แต่ว่ายังไงก็อยากได้สีเบสให้มันแบบสีดีดูดีอยู่เดียวเนาะ เออ นะครับ มา ดูความอ้วนแล้วก็ขนาดตัวนิดนึง ฮึบ เรียบร้อย อ้วนเตี้ย ไม่ใช่ เตี้ย โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยวะ นี่ผมเกลือขนาดนี้เลยถามจริงๆเหอะ คนเล่นหมาสองพันสิบแปด เกลือ นะฮะ ถ้าคุณเข้าสู่วงการสายหมาแล้วบอกเลยว่าคุณจะไม่มีแพทติดตัวเกินหมื่นแน่นอนนะ ผมบอกเลย โอ้โห หมาลายนี้อีกแล้ว โอ้ย แบลลี่ เศร้าอ่ะ ต่อมาแต่สายพันธุ์ หันจอไปทางอื่นดิ ผลเป็นตัวใหญ่ขึ้น เราฟังเสียงเอา ฮึบ ยัง ฮึบ อะไรเนี่ย ทำไมมันเกลือได้ขนาดนี้อ่ะ โอ้โห power core หมดแล้วด้วยใบสุดท้าย เรากดไปทั้งหมดเจ็ดใบแล้วนะผมเหลืออีกสามใบ โอ้เศร้าอ่ะ ไม่ได้ที่ต้องการเลยครับ อือหือ เฮ้ยหมาตัวนี้สีแปลกๆว่ะไม่แน่ไม่แน่ เราก็ตั้งชื่อว่าลัคกี้แล้วกันเผื่อมันจะ มาทำให้ตัว หมาของมันแบบแข็งแรงยิ่งขึ้น ลายเสือว่ะเห็นลายแล้ว น่าจะใช่ลายเสือ ไม่ลายเสือก็ลายขาลายอะ โลตัสไม่ออกสักตัวเลยหมาอ้วนก็ไม่ออกสักตัว เรียบร้อยเฮ้ย ส่วนสูงเกือบสุดความอ้วนไม่สุด สายพันธุ์ลัสซ่า ไม่มีอะไรดีเลยครับ ทำไมมันช่างได้เกลือเหลือเกินเดี๋ยว power core หมดนะผม มาอีกหนึ่งรอบนะผมมา power core มาแล้วนะผมไป เฮ้ย ขอดีสักใบเถอะลูกนะลูกนะ ลูกออกมาแต่อะไรก็ไม่รู้ สะเทือนตับมากเลย เกลือมากเลยอะ เค็มจัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหดูลายด้วย พันซาฮาซ่าโอ้โหเวรกรรมซาฮาซ่าด้วยโอ้ ตั้งชื่อมั่วไปนะผมคิดอะไรไม่ออก เอาชื่อที่คิดออกในหัวน่ะ ไปจงโตลูก แกล้งไม่เห็นแป๊บแกล้งไปที่อื่นแป๊บ มันจะเกลือไหมเนี่ย ไม่อยากเห็นเลยอะ โอ้โห เรียบร้อยเฮ้ย อ้าว ได้หมาอ้วนมาแล้ว โอเค พันซาฮาซ่าหมาขุดนะครับ หมาขุดแต่อ้วนใช่ไหม อันนี้ขนาดความอ้วนแล้วนะผมอันนี้คืออ้วนสุดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่ทำความสูงนะผมเรื่องถ้าเกิดทำความสูงเนี่ยเราเราสามารถเก็บมันเข้า Stasis แล้วก็ทำ imprint ได้สองแผ่นนะผมแล้วก็เอาไป ใส่ imprint มันจะสุ่มส่วนสูงใหม่ให้เรานะครับ โอเค ถ้าเราเก็บเข้า Stasis ไว้ก่อนแล้วกันนะผม โอเคได้หมาอ้วนมาตัวหนึ่งก็โอเคว่ะ สายพันธุ์ซาฮาซ่าด้วย แต่ลายเสือนะครับ ลายเสืออีกแล้วว่ะ ไปลูก ขอดีๆสักสักรอบเถอะโลตัสอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเอาง่ายๆไม่ต้องมีสีก็ได้โลตัสอ้วนก็พอแล้วนะ ไปครับ ลัช จริงๆควรลุ้นแต่ตอนแรกแล้วมันควรลุ้นว่าแบบออกมาเป็นลายอะไรเนี่ย โอ้ยดูสีด้วย โหลายเสือแก สายพันธุ์ ฮะ เวนเวนกรรมและชิซ่า นึกชื่อไม่ออกทามะแล้วกัน น่ารักดี อืม สายพันธุ์ชิซ่านะครับหมาคาบของนั่นเอง ไป ไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวนี้เลย จะออกมาอ้วนหรือจะออกมาผอมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ออกอะไรมาก็คิดว่าคงจะต้องย่อย อืม มาครับ โอ้ย เอ้า ทีนี้ออกอ้วน ชีซ่าพันอ้วนว่ะ ลายอะไรวะน่ะ ลายเสือปะ รู้จะเป็นลายเสือด้วยนะครับเดี๋ยวขอเช็คลายให้แน่ใจก่อน การเช็คลายก็อย่างที่เห็นนะฮะ การเช็คลายของมันก็ใส่สีเข้าไปให้มันนี่ไงลายเสือ เฮ้ย ได้หมาอ้วนด้วยว่ะ ไปถ้างั้นเก็บแล้วกันนะผมหมาอ้วนอย่างนั้นก็ยังดีกว่าเป็นหมาผอมเนาะ โอเค ในเมื่อตั้งเป้าไว้แล้วนะผมสิบใบก็ต้องสิบใบจริงๆเว้ยเออมาใบสุดท้ายกันนะผมสุดท้ายจริงๆแล้วรอบนี้ มาครับ แพทที่เหลือก็สุดท้ายลัดเลยลูกพ่อ ไปแล้ว หันหน้ามอง มองอ่า <laughs> ของคุณแม่ เผื่อจะออกของดีมา ดู ลายเสือว่ะรักซ่าอีกแล้วอ่ะโอ้ รักนะไม่ใช่ โอ้ รักซ่าอ้วนได้ก็ดีนะ อย่างน้อยก็พอจะไปจงไปแจกได้อยู่ ขอดีเหรอ อย่างน้อยๆแต่ลายมันไม่ดีสักรอบเลยไม่เจอโลตัสสักตัวเลยสิบตัวมาแต่ถ้าอ้วนมาสองก็ยังดีอ่ะขออ้วนสามแล้วกันอ่ะเรียบร้อยแห้งมาเชียว หมาหรือลามะเนี่ยลูก โอ้โหลูกเอ้ย โอเคครับ ผลสรุปในวันนี้นะผมไข่สิบใบกับหมาสิบตัวนะผมผมบอกเลยว่าเกลือ <laughs> เกลืออย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะเออไม่มีผอมสุดไม่มีอ้วนสุดไม่มีโอเมก้าอะไรออกมาหรอกต้องไปทำต่ออยู่ดีนะครับสรุปแล้วคือเกลือนะครับผมถ้าเกิดหมาที่ขนาดสูงสุดจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะฮะประมาณนี้ มันจะตัวใหญ่มากๆนะผม สูงกว่าอกอะครับสูงกว่าอกคนนะฮะไปง่าย นี่ครับ มันจะประมาณเนี้ยความสูงมันนะครับ อืม เห็นปะ สูงกว่าอกคนอะ มันน่ารักมากอะคือหมาตัวใหญ่มันจะน่ารักมากครับผมบอกเลยใครที่ไม่เคยเข้าสู่เส้นทางสายหมาผมขอเชิญชวนท่านสู่เส้นทางสายหมานะครับผมบอกเลยว่า ชีวิตของการเลี้ยงหมาคุณจะเปลี่ยนไปครับ จริงๆดูความน่ารักของมันสิ เออ โอเคงั้นขอขอตัวลาก่อนแล้วกันอยู่ผมนายปริศเกมที่มีชื่อว่า Warframe ผมถ้าเกิดชอบการฟักหมาในครั้งนี้นะผมจะคำทุเรศมากเลยเอ่อการฟักไข่หมาในครั้งนี้นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วผมก็ใครที่อยากดูต่อว่าครั้งหน้าจะฟักหมาหรือเปล่าจะฟักแมวนะผมเออมีฟักแมวด้วยนะเว้ยเออนะครับติดตามต่อครั้งหน้านะผมว่าจะเกลือหรือจะไม่เกลือจะไปข้างหน้าบ๊ายบาย ก่อนไปก็ฝากกด follow ฝากกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ